สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำลูกชิ้นแคะกุ้งค่ะ ลูกชิ้นแคะที่เราจะเห็นมันก็จะมีแบบใส่หมู ใส่ไก่ ใส่กุ้ง วันนี้ค่ะอุ๋ยจะทำสูตรใส่กุ้งนะสำหรับสูตรการใส่หมูอุ๋ยก็ทำไปให้แล้วประมาณปีหรือสองปีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีรากผักชี วันนี้อุ๋ยใช้รากผักชีสามต้นนะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ใช้เป็นเม็ดก็ได้ หรือจะใช้เป็นป่นแบบอุ๋ยก็ได้นะ พอดีเป็นเม็ดหมดอุ๋ยก็เลยใช้แบบป่นค่ะ พริกไทยนะ กระเทียมหนึ่งกำมือค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดชั่งให้ได้สามร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เนื้อปลาขูดค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อปลากายนะ สามารถใช้ปลากาย ปลายี่สก หรือเป็นปลาผสมได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ทำทานเองเนาะ เราก็สามารถใช้เป็นเนื้อปลากาย มันก็จะให้ความเหนียวและนุ่ม แล้วอร่อยกว่าเยอะเลยค่ะ แต่ถามว่าใช้ปลาตัวอื่นได้ไหมได้เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นพวกปลายี่สกที่เขามีขายกันทั่วไปที่เขาเอามาทำทอดมันอันเดียวกันเลยนะ นี่ค่ะ สองร้อยกรัมค่ะ และเต้าหู้ขาวสี่ก้อนค่ะ เต้าหู้ขาวก็ให้เรานำมาหั่นแบบชิ้นลูกเต๋าค่ะ ปกติแล้วอะที่เราเห็นเขาก็ใช้เป็นเต้าหู้พวงเนาะ แต่ทีเนี้ยพอเป็นเต้าหู้พวงเนี่ย คือซื้อมาบางเจ้าบอกเลยค่ะว่าเต้าหู้พวงอะเขามีความแข็งมาก ทั้งแข็งทั้งเหนียวเลย ทอดแล้วกินแล้วไงก็ไม่อร่อย วันนี้ค่ะอุ๋ยก็เอาวิธีการทำลูกชิ้นแคะแบบเต้าหู้ทอดเองมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็เราก็ทำเป็นลูกสี่เหลี่ยมเนาะ ลูกเต๋าสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะทำเป็นสองก้อน แล้วก็แบบสามเหลี่ยมก็จะเป็นสองก้อนเท่าอย่างละสองก้อนนะ เสร็จแล้วค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ เทคนิคง่ายๆเลยนะ การทำลูกชิ้นกุ้งของเราค่ะ ให้เหนียวเด้ง ไม่ร่วนนะ ให้เพื่อนค่ะ นำกุ้งของเราค่ะ เราจะใช้วิธีการตีเขานะ เราจะไม่นำไปปั่นค่ะ เพราะถ้าเกิดปั่นเนื้อจะเละเกินไป พอเละแล้วมันจะทำให้เนื้อมันละเอียด แล้วก็จะไม่เด้งนะ แล้วก็ไม่เหนียวค่ะ ให้ทุบเลยค่ะ แบบนี้นะ นี่เห็นไหม ให้ทุบไปแบบนี้เลยค่ะ ใช้วิธีการตบเขาเลยค่ะ แบบนี้เลย เราก็จะได้เนื้อ เราจะได้เนื้อกุ้งแบบนี้ค่ะ ให้นำรากผักชีไปหั่นให้เล็กลงค่ะ จะได้ตำง่ายนะ สำหรับใครใช้พริกไทยเม็ด ให้ตำพริกไทยเม็ดก่อนค่ะ รากผักชีละเอียดแล้วให้ตามด้วยกระเทียมค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เวลาตำจะได้ไม่กระเด็นและตำง่ายขึ้นค่ะ ประมาณสักปลายช้อนชาก่อนนะ แล้วอุ๋ยใส่พริกไทยป่นนะ อุ๋ยก็ใส่ไปเลยทีหลังแล้ว ตำให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากเราตำสามเกลอของเราละเอียดแล้วนะ ให้เราใส่กุ้งลงไปตำเลยค่ะ เพื่อให้กุ้งละเอียดนะ หลังจากที่เราตำนะ เขาก็จะเหนียว แล้วก็ตำยากขึ้นแล้วค่ะ เริ่มที่จะหนืดแล้วนะ แล้วก็เริ่มที่จะละเอียดแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มหนืดแล้วตำยากแล้วค่ะ ให้เราใส่เนื้อปลากรายลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตำเลยค่ะ ให้เข้าเข้ากันเลยนะ เวลาตำค่ะค่อนข้างที่จะตำยากหรือว่ามันเหนื่อยมากเลยค่ะ วันนี้ก็มีเทคนิคมาฝากอีกค่ะ ว่าถ้าเราอะเหนื่อยที่จะตำแล้วนะ ในกรณีที่เราตำกุ้งจนละเอียดก่อนนะ ให้เพื่อนค่ะ ให้นำเนื้อปลากรายกับเนื้อกุ้งค่ะ มาใส่กระมังแล้วใช้วิธีการฟาดค่ะ มาค่ะ อุ๋ยว่าตำเนี่ยมันเหนื่อยกว่านะ อุ๋ยก็จะใช้เป็นมือเนาะ ล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะทำอาหารเนาะ ใครจะตำก็ได้นะ ตำแต่ว่ามันจะเหนื่อยกว่า อุ๋ยก็ใช้วิธีใส่ใน กระมังเลยค่ะ ให้ใช้กระมังกว้างหน่อยเวลาฟาดจะได้ฟาดง่ายๆเลยค่ะ ยิ่งฟาดแรงยิ่งเหนียวนะ เราจะฟาดก่อนเลยค่ะ นี่ ลงไปแรงๆ เมื่อไหร่ที่มีความมันนะ แล้วเริ่มที่จะไม่ติดมือนะ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เราผสมน้ำเกลือ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำสองช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ ค่อยๆใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆขยำนะ เนี่ยขยำไปเรื่อยๆแบบนี้ ตอนเราขยำเนี่ยเห็นไหมเขาเละเลยค่ะ ไม่เหนียวนะ เนี่ยใส่ให้หมดเลย ขยำไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆคือเนี่ย มันแยกออกจากกันละ ไม่เกาะกันเป็นก้อนแล้วเห็นไหม เคล็ดลับจะให้มันเหนียวโดยที่เราไม่ใช้สารเสริมง่ายนิดเดียวเลย ก็คือเราต้องใช้เวลาในการนวดค่อนข้างที่จะนานค่ะ หลังจากที่เขาเกาะตัวกันเป็นก้อนแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมเริ่มเป็นก้อนแล้ว ให้เราทำการฟาดลงไปเลยค่ะ ฟาดลงไปแรงๆเลยค่ะ ยิ่งแรงยิ่งเหนียวค่ะ ยิ่งแรงยิ่งเหนียวนะคะ เราต้องฟาดจนเขาเหนียวเด้งไปก่อนรอบหนึ่งนะ เราถึงค่อยปรุงรสค่ะ ด้วย ผงปรุงรสค่ะ เป็นผงปรุงรสรสหมูก็ได้ค่ะ รสไก่ก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ สามช้อนชา ซีอิ๊วขาว สองช้อนชาค่ะ วันนี้จะใช้เป็นช้อนชานะ อาจจะตักหลายครั้งหน่อยก็เป็นสองช้อนชา แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ส่วนน้ำมันงานะ อุ๋ยจะใส่สี่ช้อนชาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้มือทำการนวดอีกค่ะ เนี่ยพอเราใส่เครื่องที่เป็นน้ำอีกแล้วเห็นไหม เขาก็จะแยกออกจากกันอีกแล้ว เราก็นวดอีกเลยค่ะ การนวด มากๆหรือเป็นการนวดเยอะๆ ยิ่งนวดยิ่งดีนะคะ จะยิ่งเหนียวค่ะ เราก็ทำการฟาดเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเหนียวมากเลยเห็นป่ะ แล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆเห็นนะ ถ้าเกิดทำเองอ่ะ คือเนื้อปลาเนี่ยคือเงาสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ย ต้องให้เงาสวยเลยนะ ใครชอบแบบกุ้งละเอียดมากก็สามารถตำกุ้งให้ละเอียดได้นะ อันนี้อุ๋ยทำเอง ทำทานเองเนาะ แล้วก็ชอบแบบนี้ให้มีสัมผัสของเนื้อกุ้งค่ะ มันก็จะหยาบๆหน่อยนะ อุ๋ยก็จะตำกุ้งไม่ได้ละเอียดมาก เพื่อนๆสามารถตำให้ละเอียดกับอุ๋ยได้เลยนะ แล้วแต่เลยค่ะ ชอบแบบละเอียดมากก็จัดไปเลยนะ อุ๋ยชอบแบบที่มันมีเนื้อสัมผัสเห็นกุ้งแดงๆ มันก็จะดูน่ากินนะ นี่ค่ะเห็นไหม พอเวลาเราปาดเนี่ยเขาจะเรียบมากเลยเห็นไหมเนี่ย อย่างเงี้ย คือเหนียวเด้งใช้ได้ละ ให้เพื่อนๆค่ะ ใครมีตู้เย็นใหญ่ก็แช่ไปทั้งอย่างนี้เลย ใครไม่มีตู้เย็นใหญ่ให้ใส่ชามเล็กแล้วก็ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ เราจะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะ ให้เราตั้งกระทะเลยค่ะ อุ๋ยก็ใส่น้ำมันรอไว้เรียบร้อยละ อุ๋ยจะใส่เต้าหู้ไปทั้งที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ เราจะทำให้เต้าหู้ของเรานะ พองข้างในค่ะ แล้วค่อยๆทอดนะ ความจริงเมื่อกี้เนี่ยเราก็น่าจะทอดเต้าหู้กันก่อนก็ได้ใช่ไหม แต่ทีนี้เดี๋ยวช่วงที่เรารอเนี่ย ให้เนื้อกุ้งของเราเซ็ตตัว เราก็มาทอดเต้าหู้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะทอดไฟอ่อนๆนะคะ เราอย่าทอดไฟแรงค่ะ เพราะถ้าเราทอดไฟแรงเนี่ยข้างนอกเนี่ยเขาก็จะเหลืองและเต้าหู้ข้างในเขาเนื้อแน่นนะ เราต้องการให้เนื้อข้างนอกเนี่ยค่ะ ฟูนะ แล้วก็กวงข้างในค่ะ เราก็ต้องทอดไฟอ่อนและใจเย็นๆค่ะ เพื่อให้เขาพองนะ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเขาพองเดี๋ยวจะให้เห็นเนาะ เพื่อจะได้เห็นด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มที่จะพองแล้วเห็นไหม นี่เลย ต้องให้บวมพองแบบนี้เลยนะ เมื่อเขาพองค่ะได้ที่แล้วนะประมาณนี้ค่ะ ให้เรานะช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะพองแล้วค่ะ พอตักขึ้นมาเลย หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะ เราก็มาหั่นครึ่งเลยค่ะส่วนสีขาวนะ สามเหลี่ยม ให้เราใช้มีดกรีดเหลี่ยมที่กว้างที่สุดนะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม เราจะอ้าให้เป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ซึ้งนะ เราก็ลองด้วยใบตองเลยค่ะ และนำไส้กุ้งของเราค่ะ ออกมาเลยค่ะ แล้วเราก็มาทำการยัดลงไปเลยค่ะ มันใช้ไม่ได้เยอะนะ นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็ให้เขาเกยลงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแค่นี้ แล้วก็วางค่ะ ส่วนอันนี้เราก็ป้าย ตั้งซึ้งรอเลยนะ หลังจากน้ำเดือดแล้วให้วางซึ้งค่ะ ลงไปเลย เราจะนึ่งเจ็ดนาทีค่ะ นี่ค่ะ อุ๋ยก็ยัดเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะเหลือนิดนึงเนาะ อุ๋ยว่าถ้ามีอีกสักหนึ่งก้อนนี่จะจะพอดีมากเลยเนาะค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทอดได้ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนะ นี่ค่ะ หลังจากครบเจ็ดนาที เราก็ปิดแก๊สก่อนดีกว่าเนาะ ใครมีซึ้งสองชั้นนะ ให้ใช้ซึ้งนึ่งพร้อมกันเลยได้นะ อันนี้มีแค่ชั้นเดียวเนาะ เราก็เดี๋ยวเราก็จะเอาออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมานึ่ง เสร็จแล้วเราก็ใส่แล้วปิดฝาค่ะ ส่วนเต้าหู้ขาวนะ เราจะนึ่งสิบนาทีค่ะ เครื่องเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะ มีเส้น มีถั่วงอก แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ ก็เป็นลูกชิ้นแคะนะ ก็เป็นลูกชิ้นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ขาวและเต้าหู้ทอดค่ะ ส่วนพริกน้ำส้มค่ะ ให้ใช้เป็นพริกแดงจินดา แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ให้ปนสีเหลืองเพียงเล็กน้อยค่ะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะใช้พริกแดงจินดาค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า เม็ด พริกชี้ฟ้าแดง สอง เม็ด แล้วก็พริกเหลือง หนึ่ง เม็ดค่ะ ให้นำไปปั่นเลยค่ะ ให้เรานำไปปั่นค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ ทำทานเองขอชามโตๆหน่อยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ